สวัสดีค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น วันนี้จะมาทำแกงเลียงผักหวานนะคะ กับเอ่อ กับแฟงนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีใบผักหวานป่านะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็แครอทนะคะหนึ่งหัวนะคะ ไข่เป็ดสองฟองนะคะ เอ่อใบใบแมงลักนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็แฟงนะคะครึ่งลูกนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีหัวหัวหอมนะคะสามหัวหั่นซอย พริกสิบเม็ดนะคะ แล้วก็กะปิสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ วิธีทำนะคะ วิธีทำก็จะตำนะคะ ใส่กะปิไปก่อนนะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกนะคะสิบเม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หัวหอมซอยนะคะสามหัวใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ระหว่างตำก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่แฟงลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำให้พอหยาบๆนะคะ พริก หัวหอมนะคะกะปินะคะ ให้เข้ากันนะคะ ตำประมาณสิบนาทีนะคะ ตำลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ เอาใส่ไปลงนี่เลยค่ะ เอาน้ำใส่น้ำลงไปอีกนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่ กะปิที่ตามหัวหอมนะคะ ละลายไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะสิบนาทีนะคะ แล้วก็ตอกไข่นะคะ สองใบนะคะ ก็ก็ไก่สองฟองนะคะ ครัวไทย ใช้ไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ตีนะคะ ตีไปเลยนะคะ ตีไปประมาณห้านาทีค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยนะคะ แกงเลียงผักหวานป่านะคะ ใส่แครอท ใส่ผักหวานป่าค่ะ ใส่แฟงด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะนะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ พริกไทยก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเผ็ดพริกไทยและเผ็ดพริกนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่ใบผักหวานป่าลงไปเลยนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ คนนะคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิด ตัดหวานนิดหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แกงเลียงผักหวานนะคะ ผักหวานป่าสูตรโบราณค่ะ ใส่แครอทแล้วก็ใส่ แฟงด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แกงผักหวานป่า นะคะ ใส่ไข่นะคะ สูตรโบราณนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีรสชาติเค็มนิด ตักหวานหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ แกงเลียงผักหวานป่านะคะ ใส่แฟงแล้วก็ใส่แครอทค่ะ สูตรโบราณนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ใส่แครอทด้วยค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แกงผักหวานป่าใส่แครอทค่ะ ใส่แฟงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำแกงผักหวานป่าใส่แครอท เอ่อ เพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ